โครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อรับฟังความคิดเห็นในการจัดตั้งศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบภูเก็ต หรือ TCDC ภูเก็ต เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องประชุมรายา โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้ อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เปิดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อรับฟังความคิดเห็นในการจัดตั้งศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบจังหวัดภูเก็ต หรือ TCDC ภูเก็ต ณ บ้านชาร์เตอร์แบงก์ จังหวัดภูเก็ต โดยมีนายวริธิ ตีรประเสริฐ ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนากลยุทธ์ธุรกิจและนวัตกรรม นางสาววิภาวรรณ สุดสง่า นักจัดการความรู้อาวุโส นางสาวอภิญญา และแมนชัย นักส่งเสริมความรู้อาวุโส สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Creative Economy Agency หรือ CEA และผู้เกี่ยวข้อง ร่วมเป็นวิทยากร ซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการและบุคลากรในสังกัดอบจ.ภูเก็ต หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้นำชุมชน และบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วม
ผมเอง ได้มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของทำศูนย์เศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพื่อที่จะให้เกิดขึ้นได้จริงในจังหวัดภูเก็ตของเราก็ วันนี้ในภาคใต้นั้นมีอยู่2แห่งนะครับ ในส่วนแรกก็คือจังหวัดสงขลาอยู่ในขั้นดำเนินงาน ส่วนจังหวัดภูเก็ตนั้นวันนี้เราโชคดีเราได้อาคารสำนักงานบ้านพักธนาคารชาร์เตอร์ ซึ่งได้รับมอบหมายจากจังหวัดภูเก็ต เพื่อให้ได้ขอใช้จากกรมธนารักษ์มาเป็นสำนักงานศูนย์เศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนคนภูเก็ต หรือพี่น้องคนไทย ซึ่งมาอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนั้นได้ใช้ศูนย์นี้ อย่างแท้จริง ศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่ สามารถรังสรรค์ให้เศรษฐกิจสร้างสรรค์นั้นได้จริง เพราะว่าเนื่องจากว่า ศูนย์นี้เป็นคลังสมองสำหรับผู้ที่ คิด ถามและนำมาต่อยอดได้ ผมเพียงยกตัวอย่างให้ฟังว่าการทำเรื่องของแพคเกจจิ้งต่างๆนั้น แม้กระทั่ง material สมมุติเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราไปดูแล้วเนี่ยเราจะใช้ material ประเภทไหน ซึ่งให้เหมาะสมกับเนื้องานที่ออกมา แม้กระทั่ง material นี้ไม่ใช่มีเฉพาะเมืองไทยนะมี เกือบทั่วทุกมุมโลกนะครับนำมาเพื่อที่จะให้รังสรรค์ของงานแต่ละงานนั้นออกมาเพื่อที่จะตอบโจทย์การที่ส่งเสริมเศรษฐกิจตามที่ชื่อของศูนย์นะครับ วันนี้เป็นการประชุมที่เรียกว่า brainstorm ก็คือว่าเราเอาความคิดของคนที่มาในวันนี้นั้นเป็นการลงทะเบียนทางออนไลน์ ซึ่งผมไม่ทราบมาก่อนว่ามีใครบ้างนั่นเองแต่ว่าดีใจฮะ 80% มีคนรุ่นใหม่ทั้งนั้นนะมีอายุตั้งแต่ 25 จนถึง 30 กว่าปีที่มาในวันนี้ก็มียังมีรุ่นป้าเราก็ยังมีมาบ้างเข้ามาสนใจ หลังจากเราฟังแนวคิดของเขา แล้วก็มา ผนวกกับ เจ้าหน้าที่ ศูนย์เศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่ว่า TCDC เนี่ยครับมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมคิดว่าไม่เกิน 3 เดือนนะครับหลังจากนี้ก็จะมีศูนย์นี้ มาให้บริการสำหรับเด็ก ผมเองก็อยากจะให้สื่อเนี่ยหรือทุกคนเนี่ย ไป search ดู เกี่ยวกับเรื่องของศูนย์ TCDC ที่กรุงเทพเนี่ยและผมเองไปมากับตัวแล้วก็ ตกใจครับที่ตกใจก็เพราะว่ามีคนรุ่นลูกทั้งนั้นอายุ 22 23 ไม่เกิน 30-40 ปีเนี่ยเข้า walk in มาใช้ศูนย์นี้เยอะมากเลย เพราะว่าเราถือว่าเป็นการส่งเสริม ซึ่งจะทำให้เนี่ยมีความรวดเร็วไม่ต้องลองผิดลองถูกในการคิดถึงเรื่องงานต่างๆ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง ศูนย์เศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่ส่งเจ้าหน้าที่มาวันนี้ 5 ท่าน ซึ่งมาให้ความรู้เราเนี่ยวันนี้นาทีนี้ก็เริ่มแล้ว ผมก็คิดว่า เป็นโอกาสที่ดีสำหรับจังหวัดภูเก็ตเป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ที่เปิดศูนย์นี้ในจังหวัดภูเก็ตได้ด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตครับ